สวัสดีครับวันนี้ผมได้ทำตัวที่ชาร์จแบตมาใหม่อยู่ตัวหนึ่ง นี่ครับเป็นแบตโน้ตบุ๊กเก่าครับ แล้วก็มาใช้ BMS 1S พร้อมหัวแปลง Type C ครับ เพื่อว่าจะสามารถใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ของโทรศัพท์ทั่วไปอะ Type C ทั่วไปชาร์จได้ครับ แล้วผมก็ไปต่อ Step Up อีกตัวหนึ่งเป็น Step Up จิ๋วตัวเล็กๆนี้ครับ นี่ครับ เป็น Step Up ตัวเล็กๆ ก็งบประมาณที่ใช้ก็อยู่ไม่กี่บาทครับตัวนี้ เพราะว่าแผ่น PCB พวกนี้แผ่นนี้แผ่น 10 บาทเอง ตัวนี้ 10 บาท ตัวนี้อีก 10 กว่าบาท รวมแล้วประมาณ 30 บาท แล้วก็อุปกรณ์นู่นนี่อีกนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆ ถ้าไม่รวมแบตก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 30 บาทครับ ไม่เกิน 40 บาทอะประมาณนี้ครับ ก็จะทำออกมาแล้วก็เป็นหัวชาร์จสำหรับพวกลำโพงบลูทูธต่างๆนะครับ เนี่ยผมต่อสายออกมาอย่างนี้ ต่อสายออกมา แล้วก็เป็นหัวอย่างนี้ เพื่อจะเอาไว้ชาร์จแบตนะครับ ก็ผมปรับไฟได้ ตัวนี้ผมปรับไว้ 16.5 โวลต์นี่ว่ะจริงๆมันต้องประมาณ 16.6 โวลต์ครับ ผมปรับไว้ 16.57 โวลต์ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ฉุกเฉินครับ เพื่อว่าเอาไว้ชาร์จกับลำโพงบลูทูธทั่วๆไปที่ใช้แบตสว่านแบต 16 โวลต์นะครับ เนี่ย ก็มันก็จะเป็นหัวแบบนี้แล้วเราก็เอาไปชาร์จลกหน่อยเนี่ย สมมติเราก็ไปชาร์จกับลำโพงบลูทูธได้ หรือใครจะไปประยุกต์ใช้กับอะไรก็ได้ครับ เนี่ยหรือว่าจะไปชาร์จแบตพวกนี้ก็ทำได้อยู่ ก็ข้อดีมันก็สะดวกสบายอย่างนี้แหละพกพาได้ผมเอาไปลองอัดแล้วนะยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง วิธีการต่อมันต่อไม่ยากหรอก อุปกรณ์ก็ไม่แพงด้วยเนี่ยสามารถปรับไฟได้น่าจะถึง 40 โวลต์เลยนะเดี๋ยวผมขอลองอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าได้เท่าไหร่ เพราะวันนี้ผมแค่ลองคร่าวๆอยู่ จริงมันมีตัวที่มันวัตต์สูงๆก็มีอยู่ ผมซื้อมาพวกนี้ราคาไม่แพงหรอก พวกวัตต์สูงๆก็จะเป็นตัวนี้ พวกที่มันกระแสสูงๆหน่อย นี่มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ลองครับ มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ลอง ตัวนี้กระแสจะสูงหน่อย ก็น่าจะเอาไว้ทำแอมบลูทูธแอมอะไรได้สบายๆเลย อีกตัวหนึ่งนี่จะใหญ่กว่าครับ ราคาแพงกว่านิดหน่อย เพราะว่ามันขดลวด L ที่ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มี heat sink แปะที่ตัว IC พวกเขาเรียก IC Step Up Step Down อะไรของเขาว่าพวกเกี่ยวกับพวก Converter เกี่ยวกับเนี่ย ผมก็จำชื่อไม่ได้หรอก นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวเอามาลองต่ออีกรอบหนึ่งยังผมลองต่อไปแล้วยังไงเดี๋ยวมารีวิวกันอีกรอบหนึ่ง พอดีผมได้แบตเก่าๆมาเยอะครับ ก็เลยเอามาใช้งาน แบตพวกนี้ก็ราคาถูกอยู่ แต่แนะนำให้ซื้อใหม่ดีกว่าครับ แต่ว่าผมว่าผมซื้อแบบนี้มันเอามาทดลองอะเอามาทดลองอะไรได้หลายอย่าง โอเคนะครับ ไปแล้ว แค่นี้แหละครับ สวัสดี